สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลสเต็ป 4 ทีเด็ดกับ KICKOFF ก่อนเกมวันพุธที่ 23 เมษายน 2568 วันนี้ก็จัดให้ 4 คู่เหมือนเดิมนะครับ คู่แรกครับอาราเบสพบกับเรอัลโซเซดัด คู่ที่2อินเตอร์มิลานพบกับเอซีมิลาน คู่ที่3เกตาเฟ่พบกับเรอัลมาดริด และคู่ที่4อาร์เซนอลพบกับคริสตัลพาเลซครับ ก่อนอื่นขอฝากพี่ทุกคนกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องเรากันไว้ด้วยนะครับ มาดูที่คู่แรกครับศึกลาลีก้าสเปนอาราเบสพบกับเรอัลโซเซดัด อาราเบสทีมอันดับที่ 18 จะเจอกับเรอัลโซเซดัดทีมอันดับที่ 9 ครับ ผลงาน 10 นัดหลังในการเจอกันของทั้งคู่นะครับอาราเบสชนะ 1 ครั้งเสมอ 5 ครั้งและแพ้ไป 4 ครั้งครับ เจอกันล่าสุดบุกไปเยือนเรอัลโซเซดัดและเอาชนะไปได้ 2-1 ครับ มาดูที่ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับอาราเบส 5 นัดชนะไปเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับมีเสมอ 2 ครั้งและแพ้ไป 2 ครั้งล่าสุดเสมอกับเซบีย่า 1-1 แพ้เรอัลมาดริด 1-0 แพ้คิโรนา 1-0 แพ้ราโยบาเยกาโน่ 2-0 และเสมอกับลาสพามัส 2-2 ครับ ส่วนทางฝั่งของเรอัลโซเซดัด 5 นัดชนะ 3 ครั้งเสมอ 2 ครั้งและแพ้ไป 1 ครั้งครับล่าสุดเสมอกับเบียร์เรอัล 2-2 แพ้มายอร์ก้า 2-0 ชนะลาสพามัส 3-1 ชนะเรอัลมาดริดมา 4-3 และชนะบายาโดลิด 2-1 ครับอาราเบสช่วงนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์ยังน่าเป็นห่วงครับเสี่ยงต่อการตกชั้นอย่างมากนัดที่แล้วทำได้เพียงเสมอกับเซบีย่ามา 1-1 และวันนี้ต้องมารับมือกับเรอัลโซเซดัดที่ชื่อชั้นและศักยภาพทีมดูเหนือกว่าเยอะครับมีแนวรุกที่ทั้งครบเครื่องและวางผลได้ถึงแม้จะมีปัญหาในเรื่องเกมรับอยู่บ้างแต่ถ้าเรื่องทีเด็ดทีขาดผมมองว่าเรอัลโซเซดัดมีดีพอจะบุกเชือดอาราเบสได้ครับผมให้เรอัลโซเซดัดชนะ 2-1 ครับ คู่ต่อมาครับมากันที่ศึกโคปาอิตาลีครับอินเตอร์มิลานพบกับเอซีมิลานวันนี้ครับ2ทีมยักษ์ใหญ่ของอิตาลีจะดวลกันมาดูที่ผลงานการเจอกัน 10 นัดของทั้งคู่นะครับ 10 นัดอินเตอร์มิลานชนะ 6 ครั้งเสมอ 2 ครั้งและแพ้ไป 2 ครั้งครับล่าสุดเพิ่งจะเจอกันมาเมื่อต้นเดือนจบที่สกอร์ 1-1 แบ่งกันไปคนละแต้มครับ มาที่ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับ 5 นัดอินเตอร์ชนะ 2 ครั้งเสมอ 2 ครั้งและแพ้ไป 1 ครั้งครับล่าสุดแพ้โบโลญญา 1-0 เสมอกับบาเยิร์น 2-2 ชนะกายาลี่ 3-1 แพ้บาเยิร์นมิวนิก 2-1 และเสมอกับปาม่า 2-2 ครับส่วนทางฝั่งของเอซีมิลาน 5 นัดชนะ 1 ครั้งเสมอ 2 ครั้งและแพ้ไป 2 ครั้งครับล่าสุดแพ้อตาลันตา 1-0 ชนะอูดิเนเซ่ 4-0 เสมอกับฟิออเรน่า 2-2 เคยเสมอกับอินเตอร์มิลานมา 1-1 และแพ้กับนาโปลี 2-1 ครับอินเตอร์มิลานฟอร์มมาดีต่อเนื่อง 5 เกมหลังชนะรวดไม่แพ้ใครเลยครับแม้ว่าจะมีตัวหลักๆเจ็บไปบ้างก็ตามส่วนทีมเยือนอย่างเอซีมิลานเองฟอร์มอาจจะเล่นได้เหนียวแน่นก็จริงแต่ช่วงนี้แนวรุกพากันเจ็บระนาวเลยครับดูจากสถิติที่เจอกันมานั้นไม่เสมอกันก็เป็นทางด้านเอซีมิลานที่ทำได้ดีกว่าครับเพราะหลังๆเอาชนะไปได้มากกว่าเกมเลกแรกก็เสมอกันไป 1-1 รูปเกมต้องบอกเลยว่าสู้กันสนุกสุดๆต่างฝ่ายต่างมีโอกาสครับมิลานมีโอกาสดีๆจากราฟาเอลเลอาแต่ก็ขาดความเฉียบคมพลาดโอกาสทำประตูไปอย่างน่าเสียดายครับวันนี้ผมมองว่ารูปเกมคงจะออกมาสูสีแน่นอนเพราะอินเตอร์มิลานมีโปรแกรมการแข่งขันที่มากกว่าไม่ว่าจะเป็นบอลถ้วยบอลลีกและแชมเปี้ยนลีกอาจจะต้องมีการ rotation แน่นอนครับและตรงจุดนี้มีผลต่อฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีมแน่นอนครับแมตช์นี้เลยมองไปที่เอซีมิลานจะเป็นฝ่ายเก็บชัยไปได้ผมให้เอซีมิลานชนะ 2-1 ครับ คู่ต่อมามาที่ศึกลาลีก้าสเปนครับเกตาเฟ่พบกับเรอัลมาดริด 10 ครั้งของทั้งคู่ที่เจอกันนะครับเป็นทางฝั่งของเรอัลมาดริดเอาชนะไปได้ถึง 8 ครั้งเสมอ 1 ครั้งและแพ้เพียงแค่ 1 ครั้งเท่านั้นครับมาดูที่ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ 5 นัดเกตาเฟ่ชนะ 2 ครั้งและแพ้ 3 ครั้งครับล่าสุดแพ้เบนยอน 1-0 แพ้ลัสพามัส 3-1 ชนะบายาลิด 4-0 แพ้เบียเรอัล 2-1 และชนะโอซาซูน่า 2-1 ครับ ส่วนทางฝั่งของเรอัลมาดริด 5 นัดชนะ 2 ครั้งและแพ้ไป 3 ครั้งครับ มีชนะแอตเลติกบิลเบา 1-0 แพ้กับอาร์เซนอลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2-1 ชนะอาลาเบส 1-0 แพ้อาร์เซนอล 3-0 และแพ้กับบาเลนเซีย 2-1 ครับมาดริดตอนนี้อยู่อันดับที่ 2 จะเจอกับเกตาเฟ่ที่อยู่อันดับที่ 12 ครับ เกตาเฟ่ผลงานในช่วงหลังเริ่มเป๋ครับ แพ้ถึง 3 ครั้งจาก 4 เกมล่าสุด เกมรับดูค่อนข้างมีปัญหาในการปิดพื้นที่และการเจอกับเกมรุกที่ดุดันก็มักจะเสียประตูง่ายครับ ส่วนทางฝั่งของเรอัลมาดริดช่วงหลังมาไม่ว่าจะเจอใครก็ต้องเหนื่อยไปหมดทุกนัดครับวันที่เจอกับอาลาเบสก็ทีหนึ่งกว่าชนะได้ก็ต้องเรียกว่าหืดแทบจับเลยครับแล้วล่าสุดที่เจอกับบิลเบาก็ไม่ได้เล่นดีไปกว่าบิลเบาเลยครับดีที่ได้วันเวเด้ยิงในช่วงนาทีสุดท้ายแม้ตอนนี้เรอัลมาดริดจะตกรอบ UCL ไปแล้วแต่เกมในลีกก็ยังมีความนิ่งและคงต้องโฟกัสกับถ้วยนี้ให้มากขึ้นครับโดยเฉพาะการเล่นเกมเยือนที่แน่นอนและเก็บคลีนชีทให้ได้อย่างต่อเนื่องแม้จะต้อง rotation บางตำแหน่งแต่ด้วยคุณภาพทีมที่เหนือกว่าผมเชื่อว่าเรอัลมาดริดจะบุกเอาชนะในเกมนี้ไปได้ครับผมให้เรอัลมาดริดชนะ 2-0 ครับ และคู่สุดท้ายมาที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับอาร์เซนอลพบกับคริสตัลพาเลซการเจอกันมา 10 นัดของทั้งคู่นะครับอาร์เซนอลชนะไปได้ถึง 7 ครั้งเสมอ 2 ครั้งและแพ้ไป 1 ครั้งครับเจอกันล่าสุดเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาอาร์เซนอลกดยับไป5-1ครับ มาดูที่ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับ 5 นัดอาร์เซนอลชนะถึง 3 ครั้งเสมอ 2 ครั้งและยังไม่แพ้ใครเลยครับ ล่าสุดชนะอิปสวิชทาวน์ 4-0 ชนะเรอัลมาดริดในศึก UCL 2-1 เสมอกับเบรนท์ฟอร์ด 1-1 ชนะเรอัลมาดริด 3-0 และเสมอกับเอเวอร์ตัน 1-1 ครับส่วนทางฝั่งของคริสตัลพาเลซ5นัดชนะ 1 ครั้งเสมอ 2 ครั้งและแพ้ไป 2 ครั้งครับล่าสุดเสมอกับบอร์นมัธ 0-0 แพ้นิวคาสเซิล 5-0 แพ้แมนซิตี้ 5-2 ชนะไบรตัน 2-1 และเสมอกับเซาท์แฮมป์ตัน 1-1 ครับอาร์เซนอลตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 2 มี 66 คะแนน จะเจอกับคริสตัลพาเลซที่อยู่อันดับ 12 มีอยู่ 44 คะแนน ซึ่งห่างจากอาร์เซนอลอยู่ 22 คะแนนครับ ถึงแม้ว่านัดนี้อาจจะไม่ใช่งานง่ายของอาร์เซนอล แต่ก็ต้องยอมรับว่าช่วงนี้อาร์เซนอลฟอร์มโหดมากครับ ยังไม่แพ้ใครมาเลย 10 นัดติดต่อกันแล้ว ต้องบอกว่าสิ่งที่จะเอาอาร์เซนอลลงในตอนนี้ก็มีแค่ลิฟต์เท่านั้นแหละครับ ขนาดทีมใหญ่อย่างเรอัลมาดริดอาร์เซนอลยังตบมาแล้วเลยวันนี้จะเจอกับทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซที่กำลังฟอร์มไม่ค่อยดีด้วย เคยเจอกันครั้งล่าสุดก็โดนอาร์เซนอลชนะไป5-1 วันนี้เลยมองว่าอาร์เซนอลจะเป็นฝ่ายเก็บ 3 แต้มเพื่อขยับเข้าใกล้ทีมลุ้นแชมป์อย่างลิเวอร์พูลให้ได้ครับ ผมให้อาร์เซนอลชนะ 3-0 ครับ สรุปสเต็ป 4 ทีเด็ดในรับทรัพย์วันนี้นะครับ คู่แรกครับอาราเบสพบกับเรอัลโซเซดัดผมให้เรอัลโซเซดัดชนะ 2-1 ครับ คู่ที่2อินเตอร์มิลานพบกับเอซีมิลานคู่นี้ให้เอซีมิลานชนะ 2-1 ครับคู่ที่3เคตาเฟ่พบกับเรอัลมาดริดผมให้เรอัลมาดริดชนะ 2-0 ครับและคู่สุดท้ายอาร์เซนอลพบกับคริสตัลพาเลซคู่นี้ผมให้อาร์เซนอลชนะ 3-0 ครับสำหรับสเต็ป 4 ทีเด็ดในรับทรัพย์วันนี้ก็จัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนจะจากกันไปผมขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพิ่มกำลังใจและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดกิจกรรมรวมไปถึงการวิเคราะห์ไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันนะครับ KICKOFF ก่อนเกมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ